สวัสดีค่ะนะคะครูก็วันนี้จะมาสอนต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วเนาะครั้งที่แล้วเนี่ยเราเป็นเรื่องของฟังก์ชัน สมการฟังก์ชันกำลังสองถูกปะที่เป็นอยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสอง เนาะ วันนี้เนาะเราก็จะมาพูดถึงที่เป็นรูปแบบที่2ของเรากันนะ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k เนาะอันนี้รูปแบบนี้นะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ สรุปจากเมื่อครั้งที่แล้วก่อนนะว่าเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะ y เท่ากับ ax กำลังสองเนี่ยมันมีผลยังไงบ้าง นะคะเอาละมาอันนี้นะคะจากครั้งที่แล้วนะอันแรกเลยนะ a ของเราจะบอกเป็นอะไร บอกว่าเป็นกราฟคว่ำกราฟหงาย ถูกปะนะกราฟคว่ำหรือกราฟหงาย เนาะ กราฟคว่ำกราฟหงาย ทีนี้พอเรารู้ว่ามันเป็นกราฟคว่ำหรือกราฟหงายแล้วซึ่งบอกว่าไงถ้า a มากกว่า0มันจะ กราฟหงาย ถูกไหมและ a น้อยกว่า0เราก็จะ กราฟคว่ำ ถูกปะ นอกจากนี้แล้วนะบอกกราฟคว่ำกราฟหงายละบอกอะไรอีก เนาะ ถ้ามันเป็นผลพลอยได้ไงถูกปะ มันก็จะบอกตรงที่เป็นA บอกจุดสูงสุดจุดต่ำสุดถูกไหม จุดสูงสุด แล้วก็จุดต่ำสุด เนาะ จุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดนะตามกราฟคว่ำกราฟหงายนี่แหละ นะแล้วก็บอกด้วยทั้งสองอันไม่ว่าจะเป็นจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดเนี่ยมีจุดเดียวกันไหม มีจุดเดียวกันอยู่ที่ไหน พิกัด0 0โอเคไหม นะ เหมือนเดิมถ้าเกิดว่ามากกว่า0ถูกปะมันก็จะเป็นจุด ต่ำสุด ถูกไหมจุดต่ำสุดครูมาเขียนตรงนี้เอาไว้ เนาะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบคว่ำมันก็จะเป็นจุดสูงสุด ถูกไหมลูก นอกจากนี้ละนะ A นะมี A ตัวเดียวถ้าเราบอกได้เนี่ยมันจะบอกอย่างหนึ่งได้เลยก็คือ A ของเราก็จะบอกค่าถูกไหมค่าสูงสุดแล้วก็ค่าต่ำสุด นะค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุดนะถ้าบอกเป็น ค่าของมันเราจะพูดถึง y เท่ากับ ถูกไหม y เท่ากับเท่าไหร่ ที่0ถูกไหมเราก็แก้ไขตรงนี้กันนิดนึงเนาะจุดต่ำสุดแล้วก็มีค่า y เท่ากับ0มีค่า y เท่ากับ0เช่นกัน อันนี้เหมือนกันเนาะต่างกันที่จุดสูงสุดกับจุดต่ำสุด นอกจากนี้ละมีอะไรอีก แกน เป็นไง แกน y เป็นแกนสมมาตร ถูกไหมคะมี y เป็นแกนสมมาตรและอีกอันหนึ่งที่สำคัญเนาะบอกมาว่าถ้ากรณี a มากกว่า0 a เป็นบวกเนี่ยนะแล้ว a เขามีค่ามากเขาจะกว้างกว่าหรือแคบกว่า เขาจะกว้างกว่า ถูกไหม a ที่มีค่าน้อย เนาะทำนองเดียวกันนะคะถ้า a ถ้าเป็นลบ a ของเราเนี่ยนะเป็น ลบ ถูกไหม a เป็นน้อยกว่า0 a มากมันจะเป็นไง ตรงกันข้ามทันทีเลยมันจะแคบกว่า a ที่มีค่าน้อย อันนี้คือข้อสรุปของ y เท่ากับ a กำลัง ax กำลังสอง นะแต่พอมาวันนี้นะเราจะมีเพิ่มบวก k เข้ามาด้วยอ่ะไปดูกันเนาะ ว่าบวกเพิ่มบวก k ของเราเนี่ยนะมันจะเป็นอย่างไรนะคะ อันแรกเลยอันแรกเลยนะ พูดถึง y เท่ากับ a กำลังสองy เท่ากับ x กำลัง ax กำลังสองบวก bx บวก c ดังนั้น b เราเป็นเลข0และค่า c เราก็คือค่า k นี่เอง ถูกไหมอันนี้คือค่า c ของเราจะเป็นค่า k นี่เองเพราะว่ามันเป็นตัวเลขเดี่ยวๆหลังจากนั้นเป็นไง แบ่งออกเป็น2กรณีเหมือนกันนะก็คือมากกว่า0กับน้อยกว่า0ถูกป่ะเป็นบวกกับเป็นลบ เนาะอ่ะมาดู อันแรกกันนะกรณีที่เป็นบวก ดูว่ามันจะแตกต่างยังไงกับตัวที่เป็น y เท่ากับ ax กำลังสองนะ นะ มาเรามาดูกันก่อนทั้ง3สมการนี้นะคะมาช่วยครูกันก่อนเนาะเนื่องจากว่า y ของเรามองไม่เห็นเลยอะเอาเปลี่ยนสีดีกว่า y ของเราเท่ากับ ax กำลังสองบวก k ทุกคนช่วยบอกครูซิ นะข้อนี้ a คืออะไร k คืออะไรa คือ a อยู่ตรงไหน a เขาอยู่หน้า x ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ a เป็นเลข1อันนี้ k เป็น ไม่มีเลขเลยแสดงว่าคือเลข0นั่นเอง อันที่2 a เราคือเลข1แสดงว่ามีค่าเท่ากันนะค่า a ค่า k เป็นไง บวกตามมาบวกด้วย2และอันสุดท้ายเนาะ a เราก็ยังคงเป็นเลข1แต่ค่า k เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็น-2โอเคเนาะพอถึงตรงนี้ละเรารู้จัก a รู้จัก k ละนะ สังเกตว่า a เขาจะเท่ากันแสดงว่าต้องเป็นลักษณะการเขาเรียกนะเป็นหงายเหมือนกันเพราะเขาเป็นเลข1เป็นบวกเป็นกราฟหงายเหมือนกันถูกปะและก็ มีความแคบความกว้างเท่ากันด้วยเพราะเป็นเลขเดียวกันแต่ค่า k เนี่ยแตกต่างกันละเห็นไหมเราจะสังเกตค่า k กันนะอ่ะไปดูลักษณะกราฟทั้ง3อันนะครูจะค้างไว้อย่างนี้แหละ นะครูจะค้างไว้อย่างนี้แหละเอาไปดูกัน ติ้งนี่เป็นไง เป็นกราฟหงายอย่างที่เราสันนิษฐานไว้ ถูกไหมแล้วก็ลักษณะกราฟหน้าตาเหมือนกันหมดเลยทั้ง3กราฟ เนาะขยับกราฟให้ดู โอเคได้ละ นะคะ มาดูอันแรก3อันมีอะไรบ้างที่เขาให้เรามาเนาะจากเมื่อสักครู่นี้ y เท่ากับ x กำลังสองบวก2 y เท่ากับ x กำลังสองแล้วก็ y เท่ากับ x กำลังสองลบ2เราก็ได้ออกมานี่ จุด มีเป็นกราฟหงายเหมือนกันถ้าเป็นกราฟหงายก็เป็นจุด ต่ำสุดถูกไหมเฮ้ยมีจุดต่ำสุดทุกอันเลย ถูกปะแต่ว่ามันไม่วางตำแหน่งเดียวกันแค่นั้นเอง เนาะแสดงว่าอันเนี้ยสิ่งที่แตกแยกออกมาละนะก็คือ เป็นไงระดับสูงต่ำอ๋อสูงต่ำไม่เท่ากัน ระดับสูงต่ำไม่เท่ากัน อันที่สองนอกจากว่าสูงต่ำไม่เท่ากันแล้วมีอย่างอื่นแตกต่างนะ เหมือนจะไม่มีแล้วแหละถูกปะถ้างั้นเรามาดูความสัมพันธ์กันนะพวกเธออันนี้คือวางอยู่ที่ไหน วางอยู่ที่เลข2ใช่ไหม อันนี้คือวางที่เลข0อันนี้ล่ะ อันนี้วางอยู่ที่ลบ2ใช่ นี่ดูสิว่าตัวเนี้ยมันสัมพันธ์ยังไงกับสมการของเรา ถูกต้องลูกเนาะเราจะบอกว่า y เท่ากับ y x ยกกำลังสอง เห็นไหมแต่มันก็จะกลายเป็นศูนย์เพราะว่าบวกด้วยศูนย์ไง ถูกปะ แต่อันนี้ y เท่ากับ นะ y เท่ากับอะไร x กำลังสอง แล้วก็บวก2อันนี้คือกราฟข้างใน ถูกไหมเป็นกราฟข้างในพอกราฟข้างในปุ๊บเนี่ยเนื่องจากว่าตรงนี้เราได้ออกมาแล้วเป็นเท่าไหร่ เอา เลข3เข้าไปใส่แล้วกัน เนาะ เอาไปใส่ปุ๊บเป็นไงความสัมพันธ์กันเอาดูตรงนี้เลยแล้วกันนี่เห็นไหมแสดงว่าค่า k เขาบอกถึง ใช่ นะค่า k เขาบอกถึงระดับสูงต่ำของมันนี่ไงนะสูงต่ำไม่เท่ากัน เนาะ นี่ จริงไหมอ่ะอันนี้เป็นศูนย์นี่ก็จะยังตำแหน่งนี้ เนาะและอันสุดท้าย y เท่ากับ x กำลังสองลบสองเฮ้ยลบสองเหมือนกันเลย เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า a x กำลังสองเหมือนเดิมแต่ว่ามี k เข้ามาทำให้เราเปลี่ยนไป เอาไปดูข้อสรุปกันนะบอกว่ายังไงบ้าง นี่ กราฟมาก็จะแคบติ้วเดียว มาดูแบบฝึกหัด 3.1 กันอ่ะเดี๋ยวไว้ แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดูก่อนเอางี้เดี๋ยววันนี้จะ ทำ 3.1 กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะมาทำกราฟให้อีกครั้งหนึ่งรัวๆเนาะเอาละมาช่วยกันนะคะ a y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k เนาะ a เราอยู่หน้า x กำลังสองนะ k เป็นเลขเดียวๆนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ a คือเลข3 y คือเลข5อันนี้คือ a เป็น2 k คือลบ7อัน 1.3 ลบ4กับ6ลบ4ถูกไหมไม่ใช่ลบ5ละ ลบ5กับบวก3ถูกปะแล้วต่อไปอะไร ลบ5กับ เลข1 1.6ลบ1ใช่ไหม a แล้วก็ k เป็นเลข4ข้อ7 2ส่วน5 k มีไหมไม่มีคือ0และ 1.8 ลบ1ส่วน4แล้ว k คือ0เนาะ โอเคค่ะวันนี้นะเดี๋ยวครูจะสอนถึงแค่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาวาดกราฟกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยาวๆมาเลยรวมถึงการวิเคราะห์กราฟด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ